กราบสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยินดีต้อนรับสู่รายการ
ที่นั่น
ที่ไหน
ที่นี่
ที่นู่น
ที่นี่
ที่
ที่นี่
นี่แล้วใช่ไหมที่นี่สโลบาร์ครับผม
ใช่ <laughs> ที่นี่อบจค่ะ
ที่นี่อบจครับกับร้านสโลบาร์ คอฟฟี่นะฮะ ซอยวิถี44 ลำ
กาแฟอร่อยไหมคะ
สุดชิลวันนี้ผมกินนี่กาแฟกลิ่นป๊อกกี้
อืม
งงใช่ไหมว่ากาแฟเป็นกลิ่นป๊อกกี้ยังไงผมก็งงเขาบอกความลับของทางร้านเขา
ต้องมาลองกันนะคะ
ครับผมก็วันนี้ก็จะมาเล่าข่าวภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ให้ผู้ ชมได้สดับรับฟังรับชมกันนะฮะ มาว้าย
ว้าย ทำไมสาวออก
ผมจะตัดทิ้งเมื่อกี้นะ ว้ายเลย โอเคครับวันนี้จะมาเมาท์มอยกันเรื่องภารกิจของ
ค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นบ้างมีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้างเราลงไปภารกิจช่วยพี่น้องประชาชนที่ไหนกันบ้างนะครับผมโอเคข่าวแรกก็จะเป็นพี่เฟิร์สเล่าเลยนะ
ค่ะที่แร กนะคะ นายกอบจค่ะ ลงพื้นที่ส่งมอบบ้านตำบลหนองเต่าอำเภอก้าวเลี้ยวค่ะ วันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ นายกอบจนครสวรรค์นะคะ พร้อมด้วยคณะรองนายก รองปลัดอบจค่ะ และคณะเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขอบจนครสวรรค์ ลงพื้นที่เพื่อส่งมอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับการ เอาใหม่นะคะ 3 2 ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงโดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดนครสวรรค์ในพื้นที่ตำบลหนองเต่าอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะรวม 11 หลังด้วยกันซึ่งเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะโดยอบจ.และสปสช.นะคะได้ทำการปรับสภาพห้องน้ำสุขภัณฑ์ราวจับและก็โครงสร้างหลังคาค่ะ เพื่อให้ ผู้พิการผู้สูงอายุนะคะหรือผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันเนี่ย ได้มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นทั้งสภาพร่างกายและก็จิตใจค่ะ โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้ยังมีนายถวิลเจริญคงสอบจ.อำเภอก้าวเลี้ยวเขต1ค่ะ ร่วมลงพื้นที่ไปกับนายกอบจ.ด้วยค่ะพร้อมด้วย Caregiver และเจ้าหน้าที่อสม.ในพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่ส่งมอบบ้านพร้อมกับบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนที่ร่วมสนับสนุน มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่และแผ่นรองนำมามอบให้กับคนพิการผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในครั้งนี้ด้วยค่ะ ไปต่อใน
เอาพี่จบเลยใช่ไหมเนี่ยผมกำลังงงอยู่
จบแล้ว ไม่เอาแล้วอันนี้พี่พูดไป
อ๋อโอเคก็จบไปแล้วกับข่าวแรกการมอบบ้านนะฮะอันนี้ก็คือท่านนายกกับท่านรองปลัดแล้วก็ ด้วยคณะแล้วก็ผู้ที่มีจิตเขาเรียกอะไรนะบริษัทสยามแมคโครนะฮะร่วมมอบบ้านแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาจะได้ใช้กันในชีวิตประจำวันเนาะอันนี้ผมก็มีโอกาสได้ไป
อืม ร่วมมอบด้วย ใช่ ไปด้วยกัน
ใช่ก็พูดเลยว่า สนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียวครับผม
สนุก 11 หลัง
ใช่ครับก็ต้องชื่นชมอสมของตำบลหนองเต่าก้าวเลี้ยวด้วยเนาะเข้มแข็งเนาะไปติดตามไปกันทุกหลังเลยเชียว
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคต่อไปไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยครับผมก็คือเป็นข่าวที่ว่านายกอบจ.ลงพื้นที่ตำบลทับกิจนะครับมอบถุงยางชีพ
ไปทำอะไรคะ
ไม่ได้มอบเพื่อที่จะ แทนที่ว่าบ้านน้ำท่วมแล้วไปมอบนะครับการมอบครั้งนี้นายกกล่าวว่าแทนคำขอโทษ
อ่า ค่ะนายกกล่าวว่าไงคะ
เขาก็คือณวันนั้นนะครับผมนายกกล่าวว่าไอการที่เอาถุงยางชีพออกมาเนี่ย ไม่ได้จะรู้สึกดีใจหรือว่ารู้สึกจะมาช่วยนะเขาถามว่าเห็นอะไรไหมไม่เห็นความเดือดร้อน
อืม
การที่ว่าน้ำท่วมเนี่ยแสดงว่าเรายังทำผิดพลาดอยู่ที่น้ำยังต้องท่วมพื้นที่อยู่การที่เขาเอาถุงยางชีพออกมาเนี่ย แทนคำขอโทษจาก เขาที่ยังทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอที่ทำให้มันเกิดน้ำท่วมครั้งนี้
ใช่ คือชาวบ้านเขาไม่ได้อยากได้ถุงยังชีพเขาอยากให้น้ำมันไม่ท่วมมากกว่า
ไม่อยาก ใช่ ใช่ครับผมณวันนั้นเนาะท่านพูดไป
อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ ใช่
ก็คือณวันนั้นนะครับตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกอบจ.นครสวรรค์กล่าวว่าถ้าเราไปถามความรู้สึกชาวบ้านเนี่ยพวกเราก็จะตอบ ว่าจริงๆไม่อยากได้ถุงยางชีพหรอกครับผมไม่อยากให้น้ำท่วมมากกว่าการที่นำถุงยางชีพมามอบให้ชาวบ้านนั้นน่ะจริงๆพวกเขาไม่ต้องการหรอกแค่ต้องการทำยังไงก็ได้ให้น้ำไม่ท่วมคือสิ่งที่ชาวบ้านต้องการเพราะฉะนั้นถุงยางชีพเนี่ยเหมือนคำขอโทษแสดงความบกพร่องของ ทุกภาคส่วนที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำได้อันนี้ก็คือแบบว่าคำพูดอย่างละเอียดของท่านนะครับเมื่อเวลา
ค่ะ
9:30 น.ณวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกอบจ.นครสวรรค์พร้อมด้วยนางสุรชัยเศรษฐนันท์รองนายกอบจ.นครสวรรค์สิบเอกพิทยานาคกุญชรรองปลัดอบจ.นครสวรรค์นะครับผมนางนิสากรชูเมืองพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมสาธารณสุขนางทัศวลีศรีพึ่งศรีใสนะครับผม หัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยมีนางกัญจพรรอดบำรุงนะฮะสบจ.เขต 2 อำเภอชุมแสงและผู้นำชุมชนในพื้นที่ มอบถุงยางชีพจำนวน 200 ชุดให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมพร้อมทั้งมอบแผ่นรองนอน ผู้ป่วยนะครับขนาด 3 ฟุตให้แก่ผู้ป่วยผู้พิการ 5 หลังในพื้นที่หมู่ 6 หมู่ 7 ตำบลทับกิจอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับสำหรับพื้นที่หมู่ที่ 6 และ 7 ตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ได้รับผลกระทบน้ำท่วมมากกว่า 1 เดือนแล้วทำให้ชาวบ้าน ได้รับความเดือดร้อนมากกว่า 200 หลังคาเรือน โดยทางอบจนครสวรรค์นะครับได้จัดสรรชุดอุปโภคบริโภคประกอบด้วยข้าวสารน้ำมันพืชบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องน้ำปลาน้ำตาลเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับผม
เราก็ไปด้วยกันมา
ใช่ไปด้วยกันมาอีกแล้ว
ไปนั่งรถเขาเรียกว่าอะไรสาลี่เหรออะไรนะ
รถ ตุกรถอีแท็กอีต็อกอะไรสักอย่างอะที่เขาเอาไป
แต๊ก ลุยน้ำกันเข้าไปโอ้โห
รถไถน่ะ รถไถลุยน้ำเข้าไป
สงสาร พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่มากเลยค่ะเขา
สง สารผมนี่แหละวันนั้นนะ <laughs> ร้อนมากเลยแล้วแบบรถก็ช้ากล้องก็กลัวจะตกน้ำ
ใช่ค่ะถนนนี่คือมองไม่เห็นเลยมีแต่น้ำแบบ เกาะกันแบบอือหือ
ใช่ก็คือไอ้ขับไปตอนน้ำไม่ลึกไม่เท่าไหร่นะพอน้ำลึกใจแป้วเลย <laughs> คันเรานำไงคันเรานำนายกตามคนขับผ่านมาพูดผมหาถนนไม่เจอหูแล้วน้ำเต็มสองฝั่งข้างทางเลย
เราจะทำยังไงเออ
เราทำยังไงนะครับเราก็ นั่งเกรงฮะตอนแรกก็คุยกันสนุกสนานนะหลังๆก็
เกรง เริ่มเงียบ
เริ่มเงียบบรรยากาศเริ่มเงียบลงเงียบลง
มันเครียดเลย
เริ่มช่วยกันมองหาหญ้า